สำหรับปัญหาคัดค้านขุดเจาะน้ำมันในจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อมีการตรวจสอบนโยบายและข้อบังคับทางกฎหมายไทย PBS พบข้อมูลที่อาจจะเป็นช่องว่างของกฎหมายนะคะโดยพบว่าประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเมื่อปี 2551 ระบุว่าไม่ต้องจัดทำ EIA ก่อนการสำรวจปิโตรเลียมด้วยวิธีเคลื่อนไหวสะเทือนบนบกซึ่งต่างจากวิธีขุดเจาะวิธีอื่นๆจึงเป็นที่มาของปัญหาพบการฝังระเบิดขุดเจาะหลายพันลูกในจังหวัดบุรีรัมย์ติดตามจากรายงานคุณภูมิพัฒน์บุญเลี้ยงค่ะ
เอกสารฉบับนี้ถูกบรรจุในถุงพลาสติกอย่างดีเพื่อป้องกันการเปียกน้ำ ปักติดไว้กับธงตามที่นาในจังหวัดบุรีรัมย์ บริษัทขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมนำเอกสารแจ้งข้อความผูกติดไว้เพื่อกำหนดจุดแล้วว่าต้องขุดเจาะสำรวจก๊าซธรรมชาติ ข้อมูลในเอกสารเป็นคำขออนุญาตก่อนเข้าดำเนินการซึ่งต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของที่นาด้วยการเซ็นอนุญาต เอกสารฉบับนี้จะถึงมือบริษัทโดยมีผู้ใหญ่บ้านทำหน้าที่รวบรวม
สมมุติว่าถ้าเจ้าของที่เนี่ยเขาไปทำงานต่างจังหวัดหรือที่อื่นเนี่ย ก็ไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าเขามาทำอะไรตรงที่ของเรา เพราะฉะนั้นคือ มันไม่ใช่อ่ะค่ะ เพราะว่าอย่างนี้ก็เป็นการคือแค่แจ้งไปพอให้รู้ว่า คือคุณจะรับรู้หรือไม่รับรู้อันนี้เราก็จะทำอยู่ดีอ่ะ
ก่อนขุดเจาะสำรวจ บริษัทที่ได้รับสัมปทานมอบให้บริษัทเอกชนจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นในหมู่บ้านในจังหวัดบุรีรัมย์ คลิปวิดีโอนี้ชาวบ้านดงเย็นตำบลโนนขวางอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ บันทึกไว้เมื่อเดือนเมษายนในเวทีมีคำอธิบายจากบริษัทถึงข้อดีหากพบน้ำมันแต่ชาวบ้านตั้งคำถามเรื่องผลกระทบที่พวกเขายังกังวล
ไม่ใช่เขาไม่ต้องใส่สาร เพราะว่าถ้าปิโตรเลียมเนี่ยมีอยู่ถ้าเป็นแก๊สเนี่ยมันขึ้นมาเอง แต่ถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยบางทีมันก็ไม่ขึ้น
บางหมู่บ้าน เชิญชวนชาวบ้านมา ชาวบ้านไม่มาก็มีฮะ ก็ใช้วิธี เดินล่ารายชื่อชาวบ้าน ให้เซ็นชื่อ บางหมู่บ้าน ใช้วิธีของการจัดเวทีแล้วชาวบ้านมากัน 4-5 คน แต่แบบนี้ถือว่า EIA ก็ผ่าน บางหมู่บ้านถึงจะมาเป็นร้อย แต่ยกมือไม่อนุญาตให้ทำการสำรวจขุดเจาะ แบบนี้ EIA ก็ผ่าน
นักวิชาการมหาวิทยาลัยมหาสารคามศึกษาผลกระทบการขุดเจาะปิโตรเลียมบนบกและกระบวนการทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA ในจังหวัดกาฬสินธุ์พบว่ามีวิธีการสำรวจปิโตรเลียมที่คล้ายกันหากเกิดผลกระทบกับชุมชนพื้นที่ขุดเจาะในกาฬสินธุ์ก็อาจมีผลกระทบไม่ต่างจากพื้นที่ขุดเจาะในบุรีรัมย์
คำไผ่ นะครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เนี่ย ช่วงการขุดเจาะก๊าซเราพบว่ามีชาวบ้านป่วย200กว่าราย นะครับบางคนนี่ปากเบี้ยว นะครับส่วนใหญ่ก็มีปัญหาเกี่ยวกับทางเดินหายใจก็มีชาวบ้านป่วยหนัก หลายรายเข้าโรงพยาบาล
แปลงปิโตรเลียมในภาคอีสานส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมใกล้ชุมชน รวมทั้งพื้นที่อนุรักษ์ มีวัตถุประสงค์การใช้ที่ดินที่ชัดเจน แต่นักวิชาการภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยมหาสารคาม ตั้งข้อสังเกตต่อการแก้ไขปัญหานี้
การพิจารณารายงาน EIA เนี่ยมันไม่มีการตรวจสอบว่าพอปฏิบัติจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เมื่อมีชาวบ้านเจ็บป่วยก็ไม่มีใครมาแก้ปัญหา ยิ่งไปกว่านั้นยังอนุญาตให้มีการย้ายหลุมโดยไม่ได้ทำ EIA ใหม่ ก็แปลว่าหลุมการขุดเจาะก๊าซหลายหลุมเนี่ยหลายแท่นเนี่ยไม่มีรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมนั่นเอง
การทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA ในแปลงสัมปทานปิโตรเลียม บางพื้นที่ดำเนินการไปแล้ว แต่อีกหลายแห่งได้รับการยกเว้น เพราะสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ยกร่างประกาศกฎกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในปี 2551 ว่าไม่ต้องจัดทำ EIA ก่อนการสำรวจปิโตรเลียมด้วยวิธีคลื่นไหวสะเทือน และสาเหตุนี้จึงเป็นที่มาของปัญหาที่เกิดขึ้นจากการอนุญาตขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมในหลายจังหวัดภาคอีสาน ภูมิพัฒน์บุญเลี้ยง ไทย PBS รายงาน
ตามรัฐธรรมนูญกำหนดให้รายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA นั้นเป็นกลไกทางกฎหมายที่จะช่วยลดผลกระทบจากโครงการ 34 ประเภท ครอบคลุมไปถึงการสำรวจปิโตรเลียมด้วยนะคะ แต่ว่าตามที่รายงานเมื่อสักครู่ได้รายงานไปนั่นก็คือกฎหมายมีข้อยกเว้น ถ้าเกิดว่าการสำรวจนั้นไม่ได้เป็นการสำรวจโดยการขุดเจาะก็เลยมีการตั้งคำถามจากฝ่ายที่กังวลถึงผลกระทบนะคะ โดยเฉพาะเมื่อมีการใช้ระเบิดในการสำรวจในภาคอีสานหลายพื้นที่ เราจะไปติดตามเรื่องนี้ในช่วงวาระประเทศไทยกับคุณดวงดาวอิศริยะค่ะ คุณดวงดาวเชิญค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วการสำรวจในลักษณะนี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะคะหลายประเทศที่เปิดให้เอกชนเข้าสัมปทานสำรวจและขุดเจาะแหล่งปิโตรเลียมก็ใช้วิธีนี้ค่ะ การฝังระเบิดที่มีอานุภาพไม่มากนักในความลึกไม่เกิน 20 เมตรเป็นหนึ่งในขั้นตอนการสำรวจเพื่อวัดคลื่นความสั่นสะเทือนดูความเป็นไปได้ว่าพื้นที่นั้นๆจะมีปิโตรเลียมอยู่หรือไม่นะคะแต่ว่าสำหรับชุมชนในพื้นที่สำรวจแล้วค่ะหลายคนกังวลพร้อมกับอ้างว่าจุดที่ผ่านการระเบิดไปแล้วมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับดินและน้ำใต้ดินที่พวกเขาใช้ทำการเกษตร
พื้นที่7 ไร่
หลังไม่สามารถเจรจาให้บริษัทเอกชนที่เข้าสำรวจปิโตรเลียมในพื้นที่ขุดไดนาไมต์ออกจากพื้นที่ของตัวเองได้ สมหวังจ้อยสาคู ชาวชุมชนหนองแวงตำบลดอนมันอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ก็ตั้งใจว่า จากนี้จะจับตาดูการปฏิบัติงานของบริษัทเอกชนรายนี้อย่างใกล้ชิด
กลัวก็ต้องมา
ทำไมต้องมา
เพื่อปกป้องผืนของเราที่ของเรา ขอให้มันรู้เถอะว่าวันไหนมันจะระเบิด
บ้านหนองดุม ตำบลตุมใหญ่ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นอีกพื้นที่ที่บริษัทเอกชนเข้าสำรวจปิโตรเลียม สุเทพดวงกระโทกยอมรับว่าอนุญาตให้มีการสำรวจ แต่นั่นเป็นเพราะได้รับข้อมูลว่าบริษัทจะจ่ายค่าเสียหายให้เกษตรกร โดยไม่ทราบข้อมูลเรื่องการจะใช้วัตถุระเบิด
และสตึก
ยังอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นระเบิดเรากลัวทั้งนั้นล่ะ กลัวมันนานๆไปจะเป็น สารพิษเป็นอะไรต่อ พื้นดินของเราเป็นพื้นดิน เป็นกรดเป็นแก๊สเสียหายไหมอย่างนี้เป็นอันตรายต่อคนไหมก็คิดไปนะ
ตามแผนงานที่ได้สัมปทานจากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน บริษัทเอกชนจากจีนจะสำรวจปิโตรเลียมครอบคลุมพื้นที่ 4 จังหวัด คือมหาสารคาม ร้อยเอ็ด สุรินทร์และบุรีรัมย์ การสำรวจจะใช้วิธีวัดคลื่นไหวสะเทือนแบบ 3 มิติ ด้วยการฝังระเบิดเพื่อกำเนิดคลื่น เฉพาะ 4 อำเภอของบุรีรัมย์กำหนดไว้ 6,800 หลุม ท่ามกลางความกังวลของเจ้าของพื้นที่
คือต้องจัด
ที่ส่วนใหญ่เป็นที่นา
ทางการ
ว่าแรงระเบิดจะส่งผลกระทบต่อวิถีเกษตร
แล้ว
เนื่องจากบางจุดพบความผิดปกติของระดับน้ำบาดาลแล้ว
ปกติแล้วการสำรวจปิโตรเลียมบนบกมีด้วยกัน 2 วิธีนะคะ ก็คือการสั่นสะเทือนโดยเครื่องจักรอย่างการใช้รถบรรทุกกระแทกค่ะ แต่ว่าวิธีนี้จะเหมาะกับที่ราบโล่งอย่างทะเลทรายมากกว่า การสำรวจในบ้านเราบริษัทเอกชนจึงเลือกใช้วิธีที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือการใช้ระเบิดวัดคลื่นสั่นสะเทือนเหมือนอย่างที่กำลังดำเนินการอยู่ในภาคอีสานเวลานี้ แต่ก็มีข้อห้ามนะคะว่าวิธีนี้ห้ามกระทำใกล้อาคารหรือแหล่งสาธารณูปโภค เพราะอาจส่งผลให้เกิดการขยายของผิวดิน นักวิทยาศาสตร์ด้านธรณีบอกว่าการพบความผิดปกติของระดับน้ำบาดาลหลังในพื้นที่ใช้การระเบิดฝังเพื่อกำเนิดคลื่นไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ โดยเฉพาะถ้ามีการระเบิดอย่างต่อเนื่อง
ถ้าในบางพื้นที่ทำนา มีการไหวสะเทือนอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับ อย่างระเบิดที่ระเบิดอยู่ข้างล่าง ก็อาจจะทำให้เกิดรอยแตกของดิน น้ำบนผิวดินก็สามารถที่จะซึมลงไปอยู่ข้างล่างอย่างรวดเร็ว และยิ่งถ้ามีการระเบิดต่อเนื่อง ผลที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือชั้นน้ำใต้ดิน อาจจะมีการขยับ ทำให้น้ำใต้ดินบางส่วนเนี่ย หายไป นะครับ หรืออาจจะทำให้เกิด แนวโครงสร้างของใต้ดินใหม่ขึ้นมา แต่พวกนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะไม่ได้เป็นผลกระทบระยะยาว อาจจะเป็นระยะสั้นเพราะว่าถ้าไม่ลึกมาก แต่ที่แน่ๆ ถ้าบริเวณพื้นที่ที่มีการใช้ระเบิดนะครับ ระยะรัศมีไม่ห่างมาก ถ้ามีหลุมเจาะบาดาล อันนี้ผลกระทบโดยตรง เช่น ท่อที่เจาะน้ำบาดาล อาจจะแตก เคสซิ่งอาจจะแตกทำให้ไม่สามารถปั๊มน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้
แม้บริษัทผู้สำรวจจะยืนยันว่าไม่มีผลกระทบแต่นักวิทยาศาสตร์ด้านธรณีก็บอกว่าไม่สามารถการันตีได้ค่ะจะมีผลกระทบหรือไม่และมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับขนาดของระเบิดความถี่และความลึก
ซึ่งถ้าทั้ง3องค์ประกอบทำพร้อมๆกันและต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆมันก็เหมือนกับคล้ายกับแผ่นไหวอะครับ เพราะพวกนี้คือทำให้เกิดขึ้นแผ่นไหวนะ มันก็จะทำให้เหมือนกับการเกิดแผ่นไหวย่อมๆบางครั้งเราเอา แก้วน้ำที่ใส่น้ำแล้วมาวางข้างบนอันนี้คือเราสัมผัสได้จากบนผิวสัมผัส ถูกไหมครับแต่คลื่นข้างล่างเนี่ยมันมีการระเบิดขึ้นมามันเป็นตัวแรงปล่อยเนี่ยครับแล้วพวกนี้เกิดการใส่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงแน่นอนอยู่แล้วหลีกหนีไม่พ้นอยู่แล้วครับว่าถ้าเป็นสิ่งก่อสร้างที่อยู่ใกล้บริเวณใกล้เคียงเนี่ยโดนผลกระทบโดยตรงอยู่แล้ว
อาจารย์กฤษแนะนำวิธีสังเกตผลกระทบง่ายๆนะคะคือให้ดูจากระดับน้ำบาดาลในบริเวณนั้นนั่นเองแต่ว่าช่วงนี้อาจจะสังเกตความผิดปกติได้ยากสักหน่อยค่ะเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝน ก่อนหน้านี้การสำรวจปิโตรเลียมด้วยวิธีนี้กฎหมายกำหนดให้ต้องทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA นะคะแต่ว่าการพิจารณาในช่วงหลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมองว่าเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้ส่งผลกระทบรุนแรงต่อสิ่งแวดล้อมจึงถอดชื่อออกค่ะแต่ว่าตามกฎหมายการเดินหน้าก็ยังต้องผ่านการประชาสัมพันธ์ให้กับคนในพื้นที่และจัดประชาพิจารณ์นะคะ บริษัทเอกชนยืนยันถึงการดำเนินทุกขั้นตอนตามกฎหมายแล้วค่ะแต่ว่าชาวบ้านที่คัดค้านเรื่องนี้ก็ยืนยันเช่นเดียวกันนะคะว่าเป็นการแจ้งและจัดประชาพิจารณ์แบบขอไปทีผู้ได้รับผลกระทบไม่ได้เข้าร่วมและมีส่วนร่วมตัดสินใจอย่างทั่วถึงนี่ก็เป็นอีกปัญหาค่ะที่กลไกทางกฎหมายเพื่อการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมยังไม่ถูกบังคับใช้อย่างจริงจัง เห็นได้จากบางโครงการนะคะที่กฎหมายกำหนดว่าต้องทำ EIA แม้ EIA ยังไม่ผ่านการอนุมัติแต่ว่าหลายโครงการเหล่านี้กลับเดินหน้าจนท้ายที่สุดต้องกลายเป็นคดีความระหว่างเอกชนกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณดวงดาวค่ะ